สำหรับการเดินทางมาศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะคะ เข้ามาในตัวเมืองชิดขวาเพื่อยูเทิร์น เพื่อความชัวร์สามารถเปิด Google Map ให้ จี พี เอส นำทางได้แม่นยำแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมนต์ จันทรเสนาค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวที่มาตรเสนาค่ะ พวกเรานักศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพหนองหานค่ะ
สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตอนนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆเที่ยวชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนกันค่ะ ไปกันเลย
เมื่อเดินเข้ามาบริเวณด้านในสุดของศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน ร้านแรกที่เราจะเจอคือร้านเครื่องแต่งกาย ชื่อร้านผิงอันค่ะ เป็นร้านเครื่องแต่งกายชุดจีน สำหรับใครที่อยากถ่ายรูปเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศสถานที่ มีชุดจีนให้เช่าในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งวัฒนธรรมการแต่งกายชุดจีนมีมานานกว่า ห้าพัน ปี แต่ละยุคแต่ละสมัยไม่ว่าจะเป็นชุดกีเผา ชุดหานฟู่ ชุดจางซงซาน ชุดถังสูตร และชุดฉางเผาค่ะ บริเวณตรงกลางพิพิธภัณฑ์ก็จะมีสระน้ำนะคะ ขนาดเล็ก จะมีฝูงปลาคาร์ฟสีสันสวยงามค่ะ สามารถให้อาหารน้องปลาได้นะคะ และบรรยากาศยังร่มรื่นเหมาะแก่การท่องเที่ยวและพักผ่อน มีมุมให้ถ่ายรูปหลากหลายมุมเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเริ่มก่อตั้งขึ้นโดย มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมการอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม วิถีบรรพชน และหลักปรัชญาของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ในจังหวัดอุดรธานี ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนตั้งอยู่เลขที่ แปดร้อยแปดสิบแปด ถนนศาลเจ้าเนรมิต เก้าสิบสาม หลังสถานีรถไฟอุดรธานี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยชั้นบนพิพิธภัณฑ์จะบอกเล่าถึงเรื่องราวชาวไทยเชื้อสายจีน ในจังหวัดอุดรธานีในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เรื่องราวของธุรกิจการค้า การศึกษา การรวมตัวของ เก้า องค์กร สิบเอ็ด ตระกูลแซ่ และมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี บอกเล่าถึงเทพเจ้าปู่ย่าซึ่งเป็นที่เคารพและศรัทธาอย่างกว้างขวาง หอเกียรติยศที่เชิดชูบุคคลที่เสียสละเพื่อชุมชนชาวจีน เรื่องราวสาระน่ารู้ของประเพณีการไหว้แปดครั้งของชาวจีน พร้อมทั้งเทคโนโลยีของโรงภาพยนตร์สามมิติ และศาลเจ้าปู่ย่าแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บรักษามังกรทองยาวถึง เก้าสิบเก้า เมตร ซึ่งใช้แสดงในงานทุ่งศรีเมืองในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี เริ่มมีแนวคิดการจัดสร้างในสมัยคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่า สมัยที่ ห้าสิบแปด และได้เริ่มรวบรวมกำลังทรัพย์จากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อซื้อที่ดินบริเวณด้านหน้าทางเข้าศาลเจ้า ด้านทิศตะวันออก ซึ่งเป็นโรงน้ำแข็งเก่า ราคา สิบห้าล้านห้าแสนบาท ทำการออกแบบก่อสร้างและทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ และยังมีร้านเหอผิง ร้านน้ำชา เป็นร้านสำหรับนักท่องเที่ยวหรือใครที่อยากรู้ต้นตำรับสำหรับการดื่มชา สามารถมาเรียนรู้ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ต่อมาข้างๆพิพิธภัณฑ์ก็จะมีตำหนักเทพเจ้าสามองค์ สำหรับใครที่นับถือหรือมีเชื้อสายจีน สามารถมาสักการะไหว้ได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นร้านขายของฝากค่ะ สำหรับใครที่มาเที่ยวที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนแห่งนี้แล้ว ไม่อยากกลับบ้านมือเปล่า สามารถมาแวะชมและซื้อของฝากกลับบ้านได้นะคะ ไว้เป็นที่ระลึกหรือไว้สำหรับใครที่อยากได้ไว้สักการะเคารพที่บ้าน ก็สามารถมาเลือกชมเลือกซื้อได้ค่ะ และสำหรับใครที่เดินชมดูประวัติศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน แล้วอยากหาที่นั่งพักทานขนม ก็สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ที่คาเฟ่กาแฟผิงอันได้เลยนะคะ
莫相犹存旧日味，愿君知我情深似海，不曾还魂。
ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ ขนม มีครบที่เดียวค่ะ
花将起情字字句句皆离殇。
บริเวณร้านก็มีที่ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศหลายมุมเลยค่ะ
梦回江南，烟雨朦胧，故人。
ต่อมาจะเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติค่ะ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนี้ ทางมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่า จังหวัดอุดรธานี จึงได้สร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติพระองค์ขึ้น เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนพระองค์ และพระราชกรณียกิจในขณะที่พระองค์ดำรงตำแหน่ง ทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ต ตรงหน้าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน ช่วง สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะ มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย สำหรับใครอยากหาอะไรทานสามารถแวะซื้อของกลับบ้านได้นะคะ หรือสำหรับใครที่อยากนั่งทานทางตลาดก็มีโต๊ะให้นั่งค่ะ
愿不负韶
ยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราพาเพื่อนๆเที่ยวชมศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถมาเที่ยวที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนได้นะคะ
ค่ะพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย